สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมารู้จักกับตัวบันไดสแตนเลสครับ Emaux ตัวนี้เป็นรุ่น flange type นะครับที่เห็นเป็น flange อยู่ flange type ก็คือ เราสามารถยึดน็อตได้เลยนะครับเราไม่ต้องทำเป็นหลุมเป็นเบ้าไว้นะครับไม่ต้องเทคอนกรีตนะครับ ก็ ยึดปุ๊บนะครับยึดน็อตได้เลย นะครับอุปกรณ์ที่มีมาด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทีมงานกำลังประกอบอยู่เดี๋ยวเราจะติดตั้งให้ดูเลยนะครับตัวนี้ นะตัวนี้เป็นน็อตนะครับที่มีมาด้วย อันนี้เป็นน็อตสำหรับยึดตัว รูนะครับตัวแฟงสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็นงานที่เป็น สำหรับตัวนี้จะเป็นน็อตสำหรับ ขั้นบันไดนะครับน็อตตัวยาวก็จะเป็นตัวสำหรับแฟง น็อตที่ให้มาด้วยนะครับเป็นเบอร์13นะครับอันนี้เป็นกล่องนะครับ ชื่อรุ่นของเขานะครับก็คือตัว SFF นะครับ315นี่คือวิธีการประกอบน็อตให้ร้อยจากด้านในนะครับออกไปนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นที่มีตัว แผ่นกันลื่นมาด้วยประกอบเสร็จเรียบร้อยก็เอามายึดแบบนี้นะครับ มายึด mark รูนะครับ mark รูแล้วก็เจาะนะครับ เห็นว่าการติดตั้งแบบนี้จะเป็นการติดตั้งที่ง่ายนะครับง่ายๆเลยนะครับ สำหรับงานที่เป็นคอนกรีตก็ติดตั้งแบบนี้ได้สำหรับงานที่เป็นสระไฟเบอร์กลาสหรือสระสแตนเลสนะครับ ขอเพียงเรามีสามารถเจาะรูได้นะครับเราก็สามารถร้อยน็อต จากด้านล่างขึ้นมาได้นะครับ ติดตั้งได้ทั้งหมดนะครับนี่คือข้อดี แต่ถ้าเป็นแบบ anchor หรือแบบตัวที่ต้องมีตัว เบ้าพลาสติกเนี่ย มันก็จะติดกับสระประเภทอื่นไม่ได้นะ ตัวนี้ ก็จะติด เรายึดปุ๊บเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเทคนิคการขันการติดตั้งง่ายๆนะครับในช่างทั่วไปก็ทำได้อยู่แล้วล่ะนะครับ mark รูให้ตรงนะครับเวลา mark รูนี่ต้อง ดึงเข้ามาให้ชิดแล้วก็ mark ให้ตรงนะครับถ้าเคลื่อนแล้วมันจะเข้ารูยากนะ อันนี้ ครับ นี่เป็นเทคนิคขั้นตอนกำลังที่สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปให้ตรงรูแล้วก็ขันน็อตเท่านั้นเองครับ ก็ปรับหานะครับจนลงได้ ก็ไม่ยากครับผู้รับเหมาทั่วไปทำได้อยู่แล้วนะครับมีน็อต นะฝั่งละ4รูนะครับ น็อตตัวที่มีมาด้วยถ้าเราติดกับสระคอนกรีตแบบนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับเราจะใช้กรณีที่เป็นสระ ไฟเบอร์กลาสหรือสระสแตนเลสหรือเป็นสระที่สามารถยึดแผ่นเพจแล้วก็ร้อยน็อตข้างล่างได้นะครับง่ายๆประมาณนั้น นะครับ นะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ นะครับง่ายๆนะครับนี่คือบันไดรุ่น SFF 315-SR-3 นะครับตัวนี้มาพร้อมตัว Anti Slip นะครับคือตัวกันลื่นนะครับสีดำๆนะครับมีตัวกันลื่นสีดำๆมาด้วย นะครับ นะนี่คือบันไดที่ติดตั้งง่ายครับ SFF ของ Emaux ครับน่าใช้มากครับเป็นสแตนเลสเกรด304 ครับแล้วพบกันใหม่นะครับในการติดตั้งบันไดหรืออุปกรณ์สระว่ายน้ำตัวอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเอามาฝากให้ทุกท่านได้ชมอีกทีหนึ่งครับพอเสร็จแล้วก็จะเป็น นะครับแบบนี้ครับ วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ